นี่นะครับ มีดผ่านตู้ ใช้เหล็กแหนบ10 ล้อตี ปกติเนี่ย มีดเหล็กพวกเนี้ย ถ้าจะบางๆอ่ะเขาไม่ค่อยเอาแหนบมาตีเพราะตีนาน ให้ดู นี่รอยค้อนกันเลยนี่ดิบมาก ฟันไม้ดีมาก เพิ่งได้ลองนะฮะ ด้าม ครับ เดี๋ยวไว้เอาเข้าป่าดูสักทริป เห็นพี่เขาตั้งใจตีมาเอามาลองเขาหน่อย ทรงจะประหลาดประหลาดไป <laughs> แต่ใช้ดีแต่ใช้ดี อันนี้เขา อาชีพหลัก ก่อนหน้าที่จะมารับราชการนี่เขา เป็นคนตัดฟืนมาก่อนแกทำถ่าน ฟันไม้มันไม่ต่ำกว่า30 ปีอ่ะ น่าจะหมดภูเขาไปหลายลูกแล้ว แต่เขาว่ากลั่นกรองออกมาจะเป็นมีดเล่มนี้ เดี๋ยวเราไปลองดู ส่วนอันนี้มีดที่ผมใช้ติดตัว ก็ Ontario Knife เป็นคาร์บอน 1095 มั้ง นี่ติดตัวไปไม่กี่ทริป แต่ก็โอเคนะ ผมชอบสไตล์ซองมัน มันสลับปอกเปิดนิดหน่อย ก่อนใครจะซื้อ ต้องบอกก่อนว่ามีดเล่มนี้ไม่ได้คมมาจากโรงงานนะ เหลี่ยมคมมาทำมาน้อยมาก อันนี้ผมมารับเอง ผ่านการใช้มา พอสมควร ถือว่าเป็นมีดแคมป์ที่โอเคเลย ถ้าเราไม่ใช่คนฟันทางอะไรเงี้ย มีแค่นี้พอแล้ว และแน่นอนเราใส่เปล อันนี้ อาร์สติล ทำไว้เผื่อผูกเชือกหัวเปล นี่มันซีดนี่มันไม่ได้เก่านะ มันเพิ่งใช้มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันถูรูถูกัง ส่วนอันนี้ ยางในมอไซค์เอาไว้เผื่อว่าก่อไฟ นี่ก็เผื่อไปจุดจุดจุดเล่นๆ แต่ปกติใช้ไฟแช็ก อันนี้กันพาก เนี่ยซองมันอะเวลามันอยู่ที่เอวใช่ไหมฮะ เวลาเราจะเก็บ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก หย่อนแค่นี้ได้ละ ดูดิ ถ้าเป็นมีดเหน็บมีดอะไรเงี้ยเราต้องจับ เราต้องดึงใช่ไหม อันนี้ฟึบฟึบหยิบมาใช้งานนู่นนี่นั่นนี่ เสร็จละ มันง่ายไง แล้วมัน คาดด้านนี้ได้ด้วย อย่างนี้ได้ด้วย ถือว่าเป็นมีดแคมป์ที่โอเค เรียบร้อย สำหรับบ้านเราซื้อได้ที่ Thailand Outdoor นะครับ อันนี้ก็อีกเล่มหนึ่ง อันนี้มีของน้อย ช่างน้อยหล่มสัก เนี่ย อันนี้เวลาใช้งาน มันจะมีล็อกอยู่ ไม่ใช่น้อยอินทนนท์แต่เขาคือน้อยหล่มสัก เป็นมีด อีกเล่มหนึ่งที่ คมมาจากร้านเลยไม่ต้องลับไม่ต้องแต่ง เหมือนกันยางติดไว้นั่นแหละ ส่วนเชือกอันนี้ผูกกันเองอันนี้พี่กรณ์เป็นคนผูก safety เขากันหลุดกันหล่น ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมจะใช้เล่มนู้นมากกว่าเพราะว่าบางทีจะเก็บขี้เกียจ เล็งเสียบรูมัน บางทีอยู่ข้างเอวเงี้ยหยิบมาใช้ มันไม่เหมือนอันนั้นแบบอันนั้นมันปล่อยหย่อนเลยอันนั้นมันฟ้าบ มันไม่ถนัด นะ เราต้องหาจังหวะเสียบไป ไม่งั้นเดี๋ยวนิ้วหลุด โชว์ฝักเขาหน่อย งานก็ดีอยู่นะราคาไม่แพงด้วย ด้านหลัง ส่วนนี้เชือกลูกเสือ